โอเคค่ะเดี๋ยวบัณฑิตแนะนำตัวเองหน่อยนะคะ
ครับ สวัสดีครับ ชื่อเมธาวีก้านแก้วนะครับ ชื่อเล่นว่าปอนนะครับ เพื่อนต่างคณะก็เรียกว่าต๋องครับ ก็อยู่คณะอักษรศาสตร์นะครับ จบปีนี้รับปริญญาปีนี้ครับ อยู่เอกวิชาภาษาไทยครับ โทวิชารัฐศาสตร์ครับ
อะไรที่ทำให้เราได้มาเรียนที่นี่คะในคณะอักษรศาสตร์ศิลปากร
ต้องบอกก่อนว่าตอนนั้นน่ะ ไม่ได้สอบ GAT PAT เพราะว่าเรามุ่งหมายที่จะมาเข้ารอบ portfolio อยู่แล้ว เราก็มีส่งไป 2-3 ที่ แล้วตอนนั้นมันก็เป็นแบบที่ติดหมดแล้วเขาก็จะประกาศออกมา แล้วให้เราไปเลือกสัมภาษณ์ ตอนนั้นเราก็ไม่รู้จักคณะอักษรศาสตร์เลย แต่เราอยากเรียนคณะที่เกี่ยวกับภาษาไทย เพราะว่าเราเข้ามาด้วย portfolio ความสามารถทางภาษาไทย แล้วจนได้มารู้จักกับคณะนี้ เพราะว่าเรามาแข่งวิชาการของคณะนี้ คณะนี้ก็จะมีความดีเด่นด้านการจัดแข่งวิชาการด้วย ก็เป็นจุดเริ่มต้นที่เราได้รู้จักคณะนี้ตอนอยู่ม.6 เลยตอนนั้นรู้สึกว่าอยากเรียนคณะนี้เพราะว่าหนึ่งเลยก็คือมีการสนับสนุนด้านภาษาไทยที่เราถนัด 2 ก็มีภูมิประเทศภูมิอากาศอะไรที่มันเหมาะกับเรา เราก็เลยรู้สึกว่าที่นี่น่าอยู่ แล้วก็พอรู้สึกว่าเหมาะกับตัวเราทั้งด้านวิชาการแล้วก็ด้านที่อยู่ที่อาศัยครับ
แล้วทำไมถึงรู้สึกว่าเอกนี่แหละเหมาะกับเราที่สุด
ตอนม.ปลายก่อนว่าเราเรียนวิทย์คณิตมา เราไม่รู้เลยว่าตรงปลายทางหลังจากจบม.6 ขึ้นมหาวิทยาลัยเราต้องมาเรียนสายภาษา ทีแรกเราเรียนภาษาไทยไปแบบไม่ชอบเลย แต่พอเราได้มารู้จักด้านภาษาไทยเนี่ยมันมีอยู่2สายก็คือสายภาษาแล้วก็สายวรรณคดี แต่เราไม่ค่อย enjoy กับภาษาเท่าไหร่ เราก็เลยเลือกมาเรียนวรรณคดี แล้วเรารู้สึกว่าอันนี้เป็นตัวเราเข้ากับตัวเรา ก็เลย รู้สึกชอบแล้วด้วยความสามารถพิเศษของเราด้านภาษาไทยก็คือการงานเขียนต่างๆ แล้วเรารู้สึก enjoy กับการใช้ทักษะตัวนี้ในทั้งการพัฒนาทักษะร่างกายแล้วก็การหาเงิน <laughs> เราก็เลยชอบเราก็เลยเข้ามาเรียนตัวของภาษาไทยครับ
แล้วในวิชาภาษาไทยแบบว่าทางเอกอะไรเงี้ยค่ะมีวิชาไหนที่เรารู้สึกว่าอินแล้วก็สนุกกับมันมากๆไหมในตัววิชา
ภาษาไทยเนี่ยมันก็มี2สายก็คือหลักๆเลยก็คือมีภาษาศาสตร์กับวรรณคดี ซึ่งแต่ละสายเนี่ยก็จะมีแยกย่อยสาขาไปภาษาก็เป็นภาษาใหม่ภาษาเก่า ส่วนวรรณคดีนี้ก็มีเป็นวรรณคดีโบราณ แล้วก็มีวรรณกรรม แล้วก็มีคติชนเป็นโฟกลอร์ก็มีจนปี3เทอม2เนี่ยเราได้เรียนวิชาหนึ่งก็คือวิชาพิธีกรรม วรรณคดีกับพิธีกรรมทำให้เรารู้สึกสนใจว่าตัววรรณคดีตัวภาษาเนี่ยมีส่วนประกอบสร้างอะไรในพิธีกรรมนั้น เราก็เลยได้เรียนวิชานั้นแล้วเราได้เข้าใจว่าตัวภาษาเนี่ยมันมีบริบทอะไรกับตัวพิธีกรรมทำให้คนเราเชื่อในพิธีกรรมนั้นได้ ก็เลยรู้สึกชอบภาษาว่าจริงๆแล้วภาษาไทยไม่ใช่ภาษาที่เอาไว้สื่อสารอย่างเดียวมันคือภาษาที่มีอานุภาพทำให้คนเชื่อและโน้มน้าวคนได้เช่นกันครับ
ไม่ได้มีแค่การเรียนแน่ๆที่ทำต้องทำกิจกรรมด้วย
ใช่
ชอบ ระหว่างเรียนได้ทำกิจกรรมอะไรบ้างคะ
ค่อนข้างที่จะเยอะมากเรื่องราวชีวิตกับกิจกรรมอย่างแรกเลยก็ตอนเราเข้ามาเนี่ยเราเข้ามาด้วยความเป็นนักศึกษาออนไลน์อยู่2ปีเลยเรามีโอกาสไปทำกิจกรรมเกี่ยวกับชมรมตอนนั้นเราอยู่ในชมรมที่เป็นเกี่ยวกับหมากกระดานพวก
แชร์
AMAT crossword แล้วก็มีคำคมอย่างนี้เพราะว่าเราชอบเล่น crossword กับ AMAT เราก็เลยเข้าไปตัวนั้นแล้วเราก็มีโอกาสได้เป็นประธานชมรม AMAT เราก็ทำอยู่ตรงนั้นอยู่2ปีแล้วก็พอทางคณะเนี่ยเปิดให้เข้ามาเรียนเราก็วางตรงนั้นมาดูเรื่องของคณะแทนตอนนั้นก็ตอนปี3ได้มีโอกาสเป็นรองประธานชมรม PR ประชาสัมพันธ์หลักสูตรคณะอักษรศาสตร์เป็นกิจกรรมที่มีความสุขมากที่ได้ทำเพราะว่ากิจกรรม PR ของเราเนี่ยไม่ใช่กิจกรรมที่ว่าออกไปแนะแนวเด็กเท่านั้นแต่ว่ามันยังมีกิจกรรมที่อยู่ในคณะอักษรศาสตร์ของเราเช่นกันเช่นการเป็นพิธีกรอะไรอย่างนี้รู้สึกว่าชอบที่จะจับไมค์ก็เลยทำกิจกรรมนั้นเรื่อยมาจนจบปี4ครับการทางภาควิชาภาษาไทยก็มีกิจกรรมเยอะเราก็อย่างเช่นมีโครงการใหญ่ๆเป็นโครงการพัฒนาคุณภาพบัณฑิตก็จะเปิดโอกาสให้นักศึกษาเอกวิชาภาษาไทยเนี่ยแต่ละชั้นปีเนี่ยได้คิดโชว์คิดการแสดงขึ้นมาร่วมกับอาจารย์เราก็เลยรู้สึกว่าเป็นกิจกรรมที่เปิดโอกาสให้นักศึกษาวิชาภาษาไทยเนี่ยได้แสดงความสามารถที่หลากหลายมากยิ่งขึ้นเช่นกันครับ
ทีนี้กลับมาปัจจุบันค่ะตอนนี้ทำอะไรอยู่คะ
ตอนนี้เป็นนักศึกษาระดับปริญญาโทนะครับอักษรศาสตร์มหาบัณฑิตคือที่นี่เลยก็เรียนจบจากที่นี่เมื่อปีที่แล้วแล้วก็เรียนต่อป.โทที่นี่ในสาขาวิชาภาษาไทยเหมือนเดิมเพราะเรายังรู้สึกชอบวรรณคดีที่นี่อยู่แล้วเราก็เลยเลือกเรียนต่อที่นี่ครับ
4 ปีที่อยู่ที่นี่ค่ะชอบช่วงเวลาไหนมากที่สุด
มันมีกิจกรรมหนึ่งที่เราเคยร่วมตั้งแต่ตอนอยู่มัธยมเพราะว่าเรามีโอกาสเข้ามาแข่งกลอนที่นี่ก็คือกิจกรรมอักษราวิชาการซึ่งกิจกรรมนี้ผมรู้สึกชอบมากๆเลยเพราะว่าได้พบครั้งเดียวตอนปี 4 ด้วยเพราะว่าเป็นการจัดเริ่มจัดใหม่หลังจากที่โควิดผมชอบกิจกรรมวันนั้นมากๆเลยมันตราตรึงใจมันสะบึ้งมากๆเลยพี่วันนั้นน่ะเพราะว่าตอนช่วงท้ายอ่ะมันจะมี Random Dance ซึ่งก็ต้องบอกก่อนว่าคณะของเราอ่ะมีจุดเด่นเลยอย่างหนึ่งก็คือการเป็นนักเต้นทุกคนเต้นได้ต่อให้เต้นเพลงเกาหลีเต้นเพลงต่างชาติเต้นเพลงพื้นบ้านเราก็เต้นได้หมดและช่วงท้ายอ่ะมันมีการ Random Dance เพลงลูกทุ่งแล้วเรารู้สึกโอ้โหเห็นน้องมาดีดมาดิ้นโอ้โหมันคณะอักษรศาสตร์ของเราอ่ะจะมีงานอักษราวิชาการจุดมุ่งหมายหลักเลยก็คือการเผยแพร่งานวิชาการแล้วการแนะนำหลักสูตรของเราในด้านวิชาการเนี่ยแต่การที่มันมีนักศึกษามาดิดมาดิ้นอยู่ตรงนั้นนะพี่การที่เราร่วมจอยกันอยู่ตรงนั้นน่ะมันยิ่งกว่าแสดงที่ความเป็นอัตลักษณ์ของเราอ่ะพี่ว่าเราไม่ได้เคร่งเครียดอยู่กับงานวิชาการอย่างเดียวนะยังเปิดให้ทุกคนได้แสดงตัวตนออกมาโดยที่ไม่ได้ปิดกั้นใช่ความหลากหลายใครยังไม่เคยร่วมกิจกรรมนะมาเลยงานอักษราวิชาการช่วงบ่าย
มันมีความหลากหลาย
3บ่าย 4เนี่ยเดี๋ยวเราจะมี Random Dance ให้คุณได้ใช้พื้นที่ตรงลานข้างล่างได้เต็มที่เลยครับ
มีช่วงเวลาที่ ยากเย็นสำหรับเราไหมคะ
ถ้าพูดถึงในช่วงเวลา4ปี
ใช่
เราจะไม่พูดถึงป.โทเนาะ ช่วงโควิดนะครับมันมีตัวเก็บขาตัวหนึ่งที่ผมรู้สึกว่ามันไม่ใช่ทางของผมเลยในการเก็บขาภาษาไทยตอนนั้นทีแรกผมก็กดดันคือกดดันมากๆกดดันจนแบบว่าตั้งคำถามกับตัวเองว่า มาทำอะไรตรงนี้มาอยู่ที่เนี่ยมันใช่ตัวเราจริงๆหรือเปล่าจนเกือบจะซิ่วแล้วแต่เราก็ฝ่าฟันจนจบรายวิชานั้นไปได้จนเรารู้ว่าพอเข้าเอกแล้วอ่ะก็ไม่ต้องเจอวิชานี้อีกก็ <laughs> เลย มีวิชาอื่นในการหล่อเลี้ยงจนจบปี 4เข้ามาได้ครับ
มีเคล็ดลับอะไรไหมคะแบบกิจกรรมก็แน่นวิชาการก็แน่นมีเคล็ดลับอะไรที่ทำให้เราได้แบบเกียรตินิยมไหมคะ
เคล็ดลับที่ได้เกียรตินิยมของผมอะที่ผมจะยึดไว้เลย2ข้อเลยก็คือข้อแรกก็คือโดยพื้นฐานส่วนตัวผมเป็นคนขี้เกียจผมขี้เกียจมากๆเลยในการที่จะต้องมานั่งอ่านหนังสือทบทวนนะครับเคล็ดลับของผมก็เลยใช้เวลาในคลาสตั้งใจฟังให้เต็มที่ตั้งใจเข้าใจที่จะเรียนรู้สิ่งที่อาจารย์สอนนะผมมีความเชื่ออย่างหนึ่งว่าไม่มีอาจารย์คนไหนหรอกที่จะออกข้อสอบนอกเหนือจากสิ่งที่ตัวเองสอนนะครับ ก่อนจะสอบ1วันอันนี้เป็นเคล็ดลับที่2เลยพยายามทำตัวฉลาดแล้วให้เพื่อนมาถามเราอ่ะนั่นแหละมันคือการทบทวนอันนั้นก็เป็นอีกเคล็ดลับหนึ่งเหมือนกันครับที่จะทำให้เราได้สามารถทบทวนในระยะเวลาสั้นๆแค่1วันก่อนที่จะสอบครับโดยที่ไม่ต้องอ่านหนังสือมาเรื่อยๆเลยเพราะไม่ชอบอ่านหนังสือเลยครับ
ทีนี้เราเป็นบัณฑิตละเราเรียนจบละคิดว่าจากทั้งหมดที่ไม่ใช่ป.โทเราได้แง่คิดอะไรหรือว่าบทเรียนอะไรจากการที่ใช้ชีวิตอยู่ในรั้วมหาลัยนี้มา4 ปีบ้างคะ
สำหรับแง่คิดจริงๆที่ผมได้เลยก็คือการใช้ชีวิตใช้ไปเหอะก็คือการที่เราจะ enjoy กับชีวิตอยากทำอะไรก็ทำอยากเรียนก็เรียนให้มันเต็มที่เพราะเรามาที่เนี่ยหน้าที่หลักของเราคือการเรียนอันดับ1 2ผมทำกิจกรรมเยอะมากเลยผมก็เป็นคนชอบทำกิจกรรมเพราะว่าผมเป็นคนชอบพูดกับผู้คนค่อนข้างที่จะใช้ชีวิตกับการ enjoy กับการกิจกรรมทั้งการเรียนแล้วก็การใช้ชีวิตในการทำกิจกรรมต่างๆ3อีกอย่างหนึ่งก็คือการใช้ชีวิตในนอกรั้วมหาวิทยาลัยเรามีเพื่อนอยู่แล้วเราออกไปทำกิจกรรมกับเพื่อนข้างนอกบ้างก็ได้อย่างเงี้ยครับเพราะว่าการเรียนอ่ะมันเครียดอยู่แล้วเข้าใจทุกคนเครียดแต่ว่าเลือกที่จะเครียดกับการเรียนอ่ะพี่ออกไปข้างนอกห้องอ่ะผมไม่เครียดเลยนะเราก็ไป enjoy กับเพื่อนไปเที่ยวไปตีแบดไปออกกำลังกายกับเพื่อนใช้ชีวิตไปเถอะก็คือใช้ชีวิตให้มันอยู่ในร่องในรอยให้มันพอดีพอดิบพอดีอะครับ
ในฐานะที่เป็นบัณฑิตแล้วก็กำลังศึกษาต่อมีอะไรอยากบอกน้องๆหลายๆคนที่ยังคงเรียนอยู่ในมหาลัยนี้แล้วก็พยายามตามหาความฝันของตัวเองอยู่บ้างไหมคะ
สำหรับผมเนี่ยการตามหาความฝันนะสำหรับบางคนอาจจะมีความฝันมาอยู่แล้วตั้งแต่ประถมมัธยมหรือว่าขึ้นมหาวิทยาลัยเนี่ยเขาก็มีจุดมุ่งหมายความฝันของตัวเองอยู่แล้วคนที่ยังไม่มีความฝันนะลองทำกิจกรรมไหมเผื่อได้ อะไรใหม่ๆได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆบางทีกิจกรรมมันสามารถเปิดโลกของเราได้เลยนะว่าได้ไปเห็นสิ่งใหม่ๆได้ทดลองทำสิ่งใหม่ๆคุณอาจจะแบบเฮ้ยนี่มันตัวฉันหรือเปล่าในกิจกรรมนั้นๆนะครับแล้วสำหรับใครที่จะลังเลอยู่ว่าจะไปเรียนต่อหรือว่าจะไปทำงานอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ต้องตัดสินใจมากนิดนึงสำหรับคนที่รู้สึกว่าโอเคพอและ4ปีมันเรียนมันเครียดพอแล้วมันหนักสำหรับฉันพอแล้วก็ลองออกไปทำงานก่อนก็ได้พอไปทำงานแล้วรู้สึกว่าอยากกลับมาเรียนค่อยกลับมาก็ได้เพราะว่าการศึกษายังคอยเปิดรับคุณเสมอคุณออกไปทำงานก่อนก็ได้หรือใครรู้สึกอย่างผมว่าอยากเรียนต่อไปเรื่อยๆอยากเรียนให้มันสุดกว่านี้ครับก็สมัครเลย
ขอหนึ่งประโยคบอกกับตัวเองสมมติถ้ามีตัวเองอยู่ข้างๆเป็นตัวเองตอนแบบปี1ปี2ขอหนึ่งประโยคที่จะบอกตัวเองวันนั้น
ดีแล้วที่พูดมากครับเพื่อนเยอะ
แล้วก็มันแตกต่างไปไหมคะกับบรรยากาศวันนี้ที่แบบเพื่อนๆได้กลับมาอยู่ที่นี่อีกครั้งหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะช่วยอยากแชร์ให้หน่อย
ตอนผมเรียนป.โทอยู่ที่เนี่ยในเกือบปีแล้วที่เราเรียนต่อป.โทที่เนี่ยจนจะจบ coursework อยู่แล้วเนี่ยผมรู้สึกเหมือนเป็นแบบเป็นลุงแก่ๆคนหนึ่งที่เฝ้าบ้านแล้วแบบญาติพี่น้องหายไปอ่ะในขณะที่แต่ก่อนตอนเราอยู่4ปีอ่ะเราอยู่ในบ้านที่มันคลึกครื้นมากเลยเรามีเพื่อนเยอะมากๆเลยอ่ะแล้วพอเพื่อนเรียนจบไปเพื่อนก็แยกย้ายไปทำตามความฝันหรือว่าจุดมุ่งหมายของตัวเองอ่ะเราก็เหมือนลุงแก่ๆที่ยังอยู่ที่บ้านคนเดียวอะครับก็อาจจะมีเพื่อนเรียนต่อป.โทด้วยแต่ว่าบ้านหลังนี้มันก็ดูใหญ่มันดูใหญ่ขึ้นแต่ว่าประชากรข้างในอ่ะมันน้อยลงครับก็เลยพอได้มีกิจกรรมที่จะรับปริญญาขึ้นมีรับขวัญบัณฑิตขึ้นเนี่ยเหมือนญาติพี่น้องกลับมาหาลุงอ่ะบ้านหลังนี้ก็เลยดูมีชีวิตชีวามากยิ่งขึ้นนะครับ
เป็นความคิดถึง
ใช่ครับ